ทางฝ่ายสนับสนุน
ครับตอนนี้มาดูบรรยากาศ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
หลังกินครับเอ้ยไม่หลังกินมีแม่บ้าน
รองสจ
ขนมนมเนยไปให้
ต่างๆนะครับที่ได้นำอาหารเครื่องดื่มนะครับได้มาบริการนะครับอย่างที่น้องมิ้นได้
ลำพูนด้วยนะคะขาย
ประชาสัมพันธ์ไปหลายรอบแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้นะครับร่วมสนุกกับอาหารนะครับได้มาบริการ
ครับผม
หมดแล้วค่ะขายดีค่ะขาย
นะครับและหลายท่าน
ขายดี
น้ำเพิ่มขาย
รวมทั้ง
สากล
ครับผม
กองทุน ร่วมทำบุญที่ได้นำมานะครับวันนี้
ไม่มาหลาจ้ะคะไม่
สวัสดีครับอาจารย์
วันนี้อุดหนุนอะไรบ้าง
นะครับ
อุดหนุนอะไรบ้าง
มีมาม่ากระป๋องหมดแล้ว
โอเค
ครับแล้วก็ที่ปั๊มบางจาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ไหนล่ะแกไปไหนล่ะเดี๋ยวค่ะพอได้แล้วค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลังครับ
นั่งอ่านทั้งทีมาดึง
เบื้องหลัง
ข้าวต้ม
มีอะไรเบื้องครับมีอะไรมาแจกพี่น้องเจ้าหมู
หมูตำบลโนนสูงค่ะอสมตำบล
ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับจากไหนนอจากไหนนอ
ตำบลโนนสูงค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ จำได้จำได้จากไหนครับทานปราสาทแกตลาดแกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จากไหนครับจากไหนครับ
แตงโมนะคะ
จากไหนนะ
อาจารย์ต้องวิ่งด้วยค่ะ
ลุงเขา
ดอนชมพู
ดอนชมพู สวัสดีครับคนสวย อันนี้จากไหนครับจากไหนนอเนี่ย
จากข้าว
หลุมเขาครับครับ นี่ครับ จากไหนครับจากไหนนอบ้านใหม่
ครับผม
บ้านใหม่โอเคเอาอะไรมาให้ของหวานๆเนี่ยผมกินได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยว เอาครับ โอ้นี่ของแท้ไหนกล้วยมาจากไหนครับ
มาจากเคนอาร์ตค่ะ
จันอัดโอ้ไหน นี่ขอบคุณครับไม่เป็นไร ขอบคุณครับร่ำรวยนะครับร่ำรวยครับ
อยากให้วิ่ง
มาจากไหนครับมาคนก็ไหนครับ
โคราชครับ
คนโคราชเป็นไงได้หลุงได้เหรียญบ้างไหม
อ๋อไม่ได้หรอกครับ
โอเคครับมาเอาสุขภาพเนาะยอดเยี่ยมเลยครับคุณครับ ผู้ใหญ่ไหนได้วิ่งไหมเนี่ย
รีบมาครับเพิ่งมาถึง
นี่ ขอบคุณครับไอติมมาจากไหนเนาะนี่ครับ คุณสงคราม
ไอติมมาจากคนสงครามแต่คนเสิร์ฟอยู่หนองว่า
น้องวาครับจ้าสวยๆสวยๆทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
เอาไปเป็นไรครับเดี๋ยวครับมือไม่วาง ครับไม่เป็นไรครับ ไอติมมาจากไหนครับมารุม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  เดี๋ยวค่อยเอามือเปื้อนไม่มีมือขอบคุณนะครับครับ อันนี้ก็มดโอ้โหทองมงทองม้วน เป็นไงได้เข้ารอบไหมครับ ถึงเส้นชัยไหม จักโล5 โลไอ้นายแล้วลูกได้วิ่งเข้าเส้นชัยไหม
วันนี้ไม่ได้วิ่งค่ะ
อ๋อแม่เนาะวิ่งครับ อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากตะโนดค่ะ
ตะโนดบ้านเอง โอ้มีแต่คนงามๆเนาะ
ค่ะพันแก้วค่ะ
ขอบคุณครับร่ำรวยเด้อครับ
ค่ะ
มาจากไหนครับละมู ละมูขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็มาครับขอบคุณครับ ระมูลระมูลบ้านอิงครับ ครับ เป็นไงบ้างได้ลงได้เหรียญมั้งไหมลูก
อ๋อได้เหรียญครับอาจารย์สวัสดีครับ
ได้ที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่ได้แล้วครับอาจารย์
เนี่ยเขา10 กิโล
เอา10 โลครับผม
เนี่ยถือว่าสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับ
รู้สึกหน้าตา ดีขึ้นเป็นวัยรุ่นขึ้นด้วยเนี่ยรู้สึกวิ่งทุกวันไหมวิ่งทุกวันไหมลูก
ใช่ครับ โอ้ ใช่ครับวิ่งทุกวันครับ
เนี่ยไอ้นางเนี่ย10 โลเนี่ย
เปล่า5 โล
5 โล ครับ ครับ นี่ก็พี่น้องเนี่ย นี่มีพี่น้องมาหากับข้าวกับน้ำกินครับ โอเคครับ
สวัสดี
ได้จักโลได้จักโลได้จักโลเนี่ย
5 โล
5 โลโอเคแข็งแรงนะเนาะ
แข็งแรงมาก
อ๋อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ
ผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ครับ
อันนี้ผู้พิการทางสายตาค่ะ
ครับ Hello guy. Hello, good morning.
Good morning.
How are you today?
I'm very good.
Oh, you got 5 or 10 kilometer?
Half kilometer.
Okay, very nice. How old are you? Sorry, how old are you? How old are you?
76.
Oh, 6 76. Okay, from
America.
America. And are you Thailand?
Live Dan Quinn.
Pardon?
Dan Quinn.
Dan Quyen. Dan Quyen. Oh, okay, thank you so much. มาจากไหนครับพี่ครับมาจากไหนกันเนาะ ด่านเกวียนบ้านเองนี่เนี่ย
บ้านเอง
โอเค ครับดีโชคชัยร่ำรวยด้วยครับร่ำรวยสุขภาพเด้อครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาจากไหนเนาะครับมาจากไหนเนาะ
ในเมืองครับ
ในเมืองได้ลงได้เหรียญบ้างไหม ได้เหรียญให้ทุกคน ได้ธงได้ถ้วยบ้างไหม ไม่ใกล้เคียงเลยครับ ไม่ใกล้เคียงครับแข็งแรงนะครับสุขภาพขอบคุณครับ ดูพี่น้องเองครับสุขภาพเรื่องเป็นสิ่งสำคัญครับครับ ก็มีเสื้อผ้าขาย อันนี้เหลือนี่ครับเนี่ย
ยังค่ะยังรอขายอยู่ค่ะ
อะไรนะ เอาสักตัวอยากได้หลายหลายตัวได้ไหม
ได้อาจารย์เอากี่ตัว
เนี่ย ไม่มีเสือมาเหลือจำหน่ายถ้าทำมีจะมาซื้อได้อีกไหม
ได้ค่ะ
ซื้อก็ไหน ครับ